เนี่ยเยอะเหลือเกิน อาชาจากเทวเก้า ตอนนี้ข้าศึกได้ทำการกดดันเทวาอย่างหนาแน่นนะคาดว่าข้าศึก คงใช้กำลัง ขนาดใหญ่เข้าตีในไม่ช้านี้ เทวาเก้าขออนุมัติหนีฝนไป ที่บ้านสกัดกั้นหนึ่งเปลี่ยน
เอาคุณจะหนีฝนไปไหนคุณอัดกับข้าศึกให้เต็มขีดความสามารถกันเด้ภารกิจของเราเนี่ยคุณจะต้องยันข้าศึกให้อยู่จนกว่าหน่วยเหนือเขาจะจัดกำลังข้างหลังเสร็จอ่ะคุณยังไม่ทันจะสู้กับข้าศึกเลยคุณจะหนีท่าเดียวขีดความสามารถของคุณครบเครื่องอยู่แล้วลาบม้าปืนเนี่ยตัวเนี่ยคุณต้องรบกับข้าศึกสักยกหนึ่งก่อนเด้แล้วหน่วงเวลาข้าศึกอัดลงมา คือถ่วงเวลาข้าศึกให้มากที่สุดให้ได้เวลามากที่สุดเสียพื้นที่ให้น้อยที่สุด และได้เวลามากที่สุดทำลายข้าศึกให้มากที่สุดคุณไม่คิดจะสู้กับข้าศึกเลยคุณจะเพ่นลูกเดียวอย่างนี้หน่วยเหนือก็ตายดิจัดกำลังไม่ทันดิพื้นที่ก็เสียมากมายสิแบบนี้
จากเทวเก้ารับปฏิบัติ
มาเนี่ยจะห่างจากผมประมาณนะ1500 1506เห็นหรือไม่นะเห็นจัดการให้ด้วยนะเห็นจัดการให้ด้วย
หนึ่งแล้ว ตัวการเดินแล้ว จัดการแล้ว
เอาแปดจากอาชาแปดจากอาชา ไอ้แปดมึงลุกลบหน่อยดิไอ้เวรอะไรไอ้อามึงไม่ช่วยเขาลบเลยดีกว่ามึงหัดปรับปืนใหญ่ปืนไอ้คองมึงอ่ะกับพวก1 2 3 4 5 6 7มึงดิ มึงลุกลบหน่อยดิมึงเล่นเองมั่งดิมึงเล่นโดยตรงได้ดีกว่าปรับแก้การยิงยังไงอ่ะเล่นกับ4เล่นกับ3ก็มั่งดิไอ้อามึงมาปล่อยให้ก้าวเล่นอย่างเดียวไอ้เหี้ยนี่จนวันที่4แล้วมึงยังเล่นไม่ออกเลยเนี่ยฮะ
รับปฏิบัตินะ เทวเจ็ดรับปฏิบัติ
ดูเดือดเลยพลาดหน่อย
จากเทวเก้ารับปฏิบัติ
กระสุนผมกองไว้คุณเยอะแยะแล้วลบไปสมศักดิ์ศรีหน่อยของหน่วยลาดตระเวนหน่อยสิ ผมกองกระสุนให้คุณเยอะแยะเห็นหรือเปล่าที่ผมเพิ่มเติมให้ส่วนหลังอ่ะเห็นหรือเปล่า เทวาเก้าจากอาชา
เทวเก้าแปด
ผมมาเพิ่มเติมยุทโธปกรณ์แล้วก็สปต่างๆให้คุณที่เส้นทางการเคลื่อนที่กลับของคุณอ่ะคุณได้รับบ้างหรือเปล่าเพิ่มเติมให้เต็มที่อ่ะขอให้คุณลบไปสมศักดิ์ศรีหน่อยนะ
จากเก้าได้รับมาแล้วนะตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วนะขออนุมัติหนีฝนเปลี่ยน
เอาอนุมัติอนุมัติ
จากเก้ารับปฏิบัติ
เอาไป
เก้าลงที่หมาย เป็นไงเป็นไง สังเกตว่าไม่โดนนะไม่โดนนะเพราะว่า ไม่ทราบเหมือนกันเจ้าอยู่ที่ไหนแต่ไม่ได้มาเป็นขวัญกำลังใจลูกๆเลยจะเจ็บ ลูกๆเจ็บร้องหาแต่กั้งอยู่เนี้ย ทางตายสนามรบเนี่ย แต่ขอบคุณมากขอบคุณมาก 5 6 6 5 6ก็ทำการยิงนะยิงไปไม่ได้นะตั้งสามตั้งถึงที่เคลื่อนที่เข้ามา นะครับของฝั่งนั้น รถถังเป็นข้างกองพลทหารราบมาสองครับ ตอนนี้ยังเป็นรถ ในทางของ รถบ้านของโตโยต้าเอ โตโยต้าเอ เดี๋ยวนะครับก็ช่วยให้ท่านสีขาวของเขาออกมานะ พอแล้วแบบ 2 3 2 1 2 3 4ว่าจ้างจะลองเปลี่ยน 9 3 5 6 4ผลเปลี่ยน ไม่ต้องกลัวเดี๋ยว 8 จาก 9 8 จาก 9แล้วท่าน ยิงข้าศึกนะที่ทำการปิดล้อม7 จุด
นี่ระยัง รับข่าวได้ไหม
รับข่าวได้เลย
8ของคุณน่ะเขารายงานคุณแล้วหรือยังว่าขณะนี้8วางตัวเรียบร้อยฐานยิงพร้อมผมอยากทราบแค่นี้ก่อน8เนี่ยเขาพูดคำนี้กับคุณแล้วหรือยัง คุณเอา56กลับไปเดี๋ยวนี้นะ
บอกว่าหยุดหยุดหยุด บอกหยุดหยุดหยุด หยุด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 ที่ก่อน หยุดหยุดที่ก่อน การทราบประกาศการว่าเจ้าน้อยครับ การทราบ
เอา56ไปกับแนวที่มั่นสกัดกั้นที่เดิมก่อน แล้วก็ค่อยถอนใหม่ให้8รายงานใหม่ทำให้ถูกต้อง
เจ็ดจะหนีแล้วเจ็ดจะหนีก่อนแล้วถ้ายิงของกองนะที่ของเจ็ดเลยเปลี่ยน เขาได้แล้ว การหน้านะยิงเรื่อยๆนะจนกว่าการเคลื่อนที่ของ การและปฏิบัติตาม เอา8 6ไปแล้วนะ8 6ไปแล้ว เปลี่ยน เทวเก้าเปลี่ยน
ขณะนี้คุณถอนลูกๆออกหมดแล้วยัง
ตอนนี้ถอนออกหมดแล้วเปลี่ยน
ถอนหมดผมไม่เห็นคุณเมื่อคุณถอนหมดผมไม่เห็นคุณขอพวกม่านควันอะไรเลยทั้ง8ของคุณเองและของตานีอ่ะคุณไม่เห็นขอม่านคงม่านควันเลยอย่าลืมขั้นตอนเนี่ย
จากเก้าแล้วปฏิบัติ จากเก้าครับจากเก้าให้รถยิงเรียกมานะ กำลังมาไม่ได้ เก้า
ไม่มีปัญหาแล้วคอย ปล่อยไปแล้วจากตานีปล่อยไปแล้ว ช่วยดูด้วยว่าได้ผลไหม
โอ้ได้ผลแล้วตอนนี้เต็มไปหมดเลยควันเต็มหน้าแนวเลยนะ
ไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหาขอให้บอก นกกระจิบมาแล้วนกกระจิบมาแล้ว
เทวาจากเทวาเก้า ตอนนี้ นกกระจิบได้แจ้งเตือนว่าข้างหน้าของเราประมาณ10ไก่มานะครับศึกกำลังเคลื่อนที่เข้ามาอีกแล้ว ทำการปรับกำลังเข้าตีแล้วนะขอให้ วางกำลังตั้งรับ ให้ดีด้วยเปลี่ยน
อาเทวาจากอาชาเทวาจากอาชา
จากเทวาเก้าเปลี่ยน
เอาหงทองเข้ามาแล้วนะหงทองเข้ามาแล้วหงแดงหรือหงทอง
ครับ
หงแดงเข้ามาแล้วหงแดงเข้ามาแล้ว
หงแดงจากเทวาเก้าเปลี่ยน
อาชาหงแดง
ตอนนี้นะเทวเก้ากำลังอยู่ที่แนวเขียวเนี่ยนะ เทวเก้าจะผ่านไปยังที่ข้างหลังได้ยังเปลี่ยน
ยังอัดไว้หน่อยอัดไว้หน่อยอย่าเพิ่งมานะผมยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมอัดไว้หน่อยอัดไว้หน่อย
ทราบแล้วทราบแล้ว ครับจากเกมก็จากเกม
สมศักดิ์ศรี อย่างนี้หงแดงไม่เสียแรงที่มี ลูก30มาเป็นลูกอยู่ใน มา
ต่อไปเครื่องดับลากเข้าไปตีเขาดิ เครื่องดับเจ็ดเขาตีไหม
ก่อนนี้ก็ขับเข้า ซ้ายขวาให้ยิงเข้า คันแค่เข้า ปึ๊บ ไม่ไปแล้ว หน้าตัดหน้า ตัดแผล ได้ยิงเข้าอะไรเงี้ย น้อยไม่ยิงเข้าเขา แสงไฟ ยิงเข้าเขา เมื่อกี้กรรมการวิ่งตามมา มองเหมือนมันอยู่ข้างหลังไม่โดนได้ไง
ไม่งั้นอันแรกมันจะยิงไม่ออก
ไม่เลือกทางแล้วล่ะ ตกลงคันไหนเยอะสุดก็เนี่ย นี่ป่ะ
ของเราคันไม่ใช่เหรอ คัน34ครับ
คุณต้องบอกข้ามไกลนะ ข้ามไกลไปนะ อยากยิงป่ะคนยิง อยากยิงป่ะมึงอ่ะ อยากยิงป่ะ แล้ววิ่งไปยิง คัน 3 คัน เลื่อนไปข้างหน้าตรงแค่วิดีโอนะ แล้วยิงใส่ เป้าข้างหน้า
อย่าไป
หมดตัวยิงสองใบ
พอละคุ้มละ คุ้มละ
วันนี้วันเด็กเล่นได้หลายอย่าง
ผมไม่เอาดิ
นัดสุดท้าย
ยิงลงหมดยัง
ธรรมดาเนี่ยการฝึกเนี่ยมันจะมีเก็บรายละเอียด แต่ทีนี้ เรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดมากเพราะว่าเราต้องการภาพ กว้างๆภาพการรบกว้างๆก่อน